อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีฮับบะอะลัยนัลอีมาน วะซัยยะนะละฮูฟีกุลูบินาวะกัรฮะอะลัยนัลกุฟรวัลฟุซูกวัลอิสยาน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮุ ฮะบีบุฮูวะคอลีลุฮุลลซีอิชตะบาวะศตอฟาลิกิยาดะติลอุมมินมินบะนิลอินซาน วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัลลซีนะตะบะอูฮูวะนะรอซูลูลิอะลาอิลกะลิมะติลอิสลาม อะลาซาอิริลอัดยาน อัลลอฮุมะร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ข้อความจำเริญ ความสันติ ความเมตตาความปราณีจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่กำลังรับฟัง รับชม อินชาอัลลอฮ์วันนี้นะครับกับผมก็มีโอกาสนะครับได้ทำการพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองข้อมูลเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับตัวของผมเอง และท่านพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับฟัง channel คำโต๊ะครูณเวลานี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ วันนี้ด้วยความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความปราณี ที่พระองค์นั้นได้ไว้ชีวิตของเรานะครับ คนมุสลิม ไม่ใช่เฉพาะยังหญิงในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังเป็นคนมุสลิมทั่วโลก เราได้รวมกันนะครับในการถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนของปีนี้ วันนี้นะครับ หัวข้อหลักๆคงจะไม่มีหัวข้อไหนที่มันเหมาะสม เกินไปหัวข้อที่เราจะพูดเกี่ยวกับเดือนรอมฎอนนะครับความประเสริฐของเดือนรอมฎอน ภาคปฏิบัติที่หลักศาสนาว่าหลักชะรอได้กำหนดมาให้เราทุกๆคนในฐานะแต่เป็นคนมุสลิม ที่บาเลกที่มีอาการมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ที่มีร่างกายที่สมบูรณ์ ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ที่มันเป็นสกัดกั้นเราในการถือศีลอดเราทุกคนครับวาญิบจำเป็นจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ยาอายุฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับว่าในโองการหนึ่งของซูเราะห์ในพระมหาคัมภีร์ของพระองค์ว่า แท้จริงแล้วผู้ศรัทธาทั้งหลาย รอมฎอนนั้น เป็นอิบาดะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด มาให้มวลมนุษยชาติเฉพาะผู้ที่ศรัทธาในการที่จะปฏิบัติ กะมากุติบะอัลลซีนะมินกอบลิกุมซึ่งการถือศีลอดนะครับท่านพี่น้อง ไม่ใช่มีเกิดขึ้นเฉพาะประชาชาติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น แต่อิบาดะห์ของการถือศีลอด ได้เกิดขึ้นกับประชาชาติก่อนๆอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานบทบัญญัติมาเพื่อเป็นเป็นวิธีการในการปฏิบัติเช่นเช่นเดียวกับประชาชาติก่อนๆฉะนั้น จากโองการดังกล่าวเราได้เห็นว่ารอมฎอนหรือว่าการถือศีลอดนั้น ได้เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะอย่างเฉพาะในอุมมะของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นแต่เป็นอุมมะตุสซาบิกะห์หรือว่าอุมมะประชาชาติก่อนๆเชคเช่นเดียวกันก็มีรูปแบบของการถือศีลอดเหมือนกับเรา แต่วิธีการหรือว่าห่วงเวลาอาจที่จะแตกต่างกับเรานะครับอย่างไรก็ตามนั่นก็แสดงให้เห็นว่าการถือศีลอด เป็นหนึ่งจากอิบาดะห์ ที่มีตลอดระยะเวลายาวนานนบีก่อนๆจนถึงนบีคนสุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาเป็นเราะห์มัตให้กับมวลมนุษยชาติคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งที่มันสามารถที่จะกระชากความพยายามของเรา กระชากกำลังใจของเรา เพื่อที่จะมีความมุ่งมั่นความพยายามความมุมานะในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจำเป็นที่จะต้องมี ผลตอบแทน เหมือนกับครับท่านพี่น้องเวลาเราจะทำงาน เราก็พยายามหางานที่ค่อนข้างที่จะมีผลตอบแทนที่ดี เวลาเราเข้าไปเรียนมหาลัย น้องๆนักศึกษาเราก็ต้องการเข้าคณะดีๆเพราะเรารู้แล้วว่า ห่วงสุดท้ายจุดสุดท้ายของการเรียน หรือว่ารายวันหลังจากที่เราได้ใช้ความพยายามของเราทำงานมันจะมีผลตอบแทนฉะนั้นผลตอบแทนก็คือเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์ ที่เราจำเป็นจะต้องแล เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าทุกๆคนแล้วล้วนแล้วแต่ใช้ผลตอบแทน เป็นปริมาณหรือว่าเป็นค่าวัดในการที่จะเพิ่มระดับของความพยายามความมุมานะ เหมือนกับคำตำที่น้องในเดือนรอมฎอน ความประเสริฐของมันมากมายเหลือขนานับ มากมายเหลือขนาดนานานับจนไม่สามารถที่จะใช้เงินทองใช้ทรัพย์สินที่เรามีตีจำนวนขา ของผลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนเราได้ เพราะว่าปริมาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบเป็นผลตอบแทนให้กับเรามันคือปริมาณที่โยคงทนถาวรไม่มีวันดับสูญ เหมือนกับทรัพย์สินเงินทองเรามีตังวันนี้ครับท่านพี่น้องเราใช้จ่ายซื้อปัจจัยยังชีพสักวันมันก็หมด ลมหายใจที่เรามีณวันนี้ เราได้ใช้ทุกๆวันสูดออกซิเจนเข้ามาแล้วเอาออกกลายเป็นก๊าซคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์สักวันมันก็หมด เมื่ออายุขัยของเราได้สิ้นชีวิตลงแต่ว่าคำสัญญาของอัลลอฮ์ผลตอบแทนของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับเรามันจะกลายเป็นผลตอบแทนที่ดีที่สุด โดยไม่มีธนาคารที่ไหนหรือว่าองค์กรทรัพย์สินใดที่สามารถมอบให้กับเราได้ถึงแม้ว่าเราจะเอาตังทั้งชีวิตของเราไปลงทุนกับมัน ในดุนยานี้ห้ามไม่ได้นั่นคือผลตอบแทนของพระผู้ทรงอภิบาลของเราที่จะให้กับเรา และหนึ่งในวิธีการที่สามารถที่จะเข้าถึงผลตอบแทนหรือว่าการลงทุนที่ดีที่สุดในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็คือ การที่เราได้พาชีวิตของเราย่างกายเข้าไปในเดือนที่ประเสริฐที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้คำมั่นสัญญานั่นคือเดือนรอมฎอนที่เรากำลัง ประสบพบเจอณเวลานี้ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ ทุกๆสิ่งที่เกิดมาดีที่สุดในห้วงชีวิตของเรา ล้วนแล้วที่เกิดในห้วงเวลาที่ชื่อว่าอัลรอมฎอน ชะฮรุรอมฎอน เดือนแห่งรอมฎอน เรากลายเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดกุงตุมไครอุมมะตินอุคริยะลินาส เรามีผู้นำหรือว่ามีรอซูลที่ดีที่สุด ก็เกิด ในช่วงชีวิตของเราคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้นำที่ดีที่สุด รอซูลที่ดีที่สุด มากับประชาชาติที่ดีที่สุดนั่นคือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเราครับท่านพี่น้อง มุอญิซาตที่ดีที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยประทานกับท่านนบีคนหนึ่งคนใดคงจะไม่มีในที่ว่ามันจะประเสริฐและดีเลิศว่าอัลกุรอาน อยากถามว่าอัลกุรอานประทานให้ใครกับท่านพี่น้อง กุรอานคือคัมภีร์ที่ดีที่สุดมุอญิซาตที่ประเสริฐที่สุดสามารถทำให้บุคคลในวัน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีอดีตบรรดาซอฮาบะห์จนถึงเราสามารถสัมผัสไว้ได้นั่นคืออัลกุรอานและประทานให้กับท่านนบีที่สุดเพื่อมาให้อุมมัตที่ดีที่สุดคืออุมมัตประชาชาตินบีมุฮัมมัด สามประการนี้ครับท่านพี่น้อง มันเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน นั่นคือ เดือนรอมฎอน ชะฮรุรอมฎอนนัลลซีอุนซิลาฟีฮิลกุรอานฮุดันลินนาสวะบัยยินาติมินัลฮุดาวัลฟุรกอน อัลลอฮ์ได้ประทาน หนึ่งจากรัฐธรรมนูญของชีวิต เพื่อมาเป็นสัจธรรมให้กับมวลมนุษยชาติมนุษยชาติ ผ่านนบีมุฮัมมัดคือนบีที่ดีที่สุดในห่วงเวลาที่ดีที่สุดนั่นคือห่วงเวลาของเดือนรอมฎอน ให้อะไรยังครับท่านพี่น้อง คำว่าดีที่สุด ในชะรีอะห์ของอิสลามที่ได้เกิดขึ้นในยุคของเรา ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน อัลกุรอานมุอญิซาตที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุด ที่เกิดขึ้นมามี บรรดาวิทยาการต่างๆไม่ว่าจะเป็น วิทยาศาสตร์ธรณีวิทยา การแพทย์ทุกๆอย่างได้ระบุในอิสลามในอัลกุรอาน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเป็นมุอญิซาตที่ทำให้ใครละหลายคนตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันได้เข้าอิสลาม ก็ได้ถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอน รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งรับวะฮยูแรกเชคเช่นเดียวกันในเดือนรอมฎอน ประชาชาติของศาสนาอิสลามประชาชาติที่ดีที่สุด เมื่อรอซูลุลลอฮ์ ได้รับวะฮยู และได้ไปเผยแผ่ให้กับประชาชาติใครก็ตามที่ได้เข้าศาสนาอิสลามก็แปลว่าห้วงเวลาดังกล่าวนี้คือห้วงเวลาที่ดีที่สุดเกิดอยู่ในห้วงเวลานี้คือเดือนรอมฎอนครับท่านพี่น้อง และในเดือนรอมฎอนก็มีค่ำคืนหนึ่งเช่นเดียวกัน เป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดจากบรรดาคืนต่างๆนั่นคือคืนไลลาตุลกอดร อินนาอังซัลนาฮูฟีไลลาตุลกอดร อัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอาน ทั้งเล่มลงมาคืนไลลาตุลกอดร นุซูลุลอัลกุรอานจุมละตันวาฮิดะห์ประทานทั้งเล่มลงมาไลลาตุลกอดรลงมา บนฟากฟ้าของดุนยาเดี๋ยวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทำการกระจัดกระจายอัลกุรอานออกมาเป็นที่ละซูเราะห์ทีละอายะห์ตามเหตุการณ์ต่างๆตลอดระยะเวลายี่สิบสามปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการดะวะห์ เดือนรอมฎอนไลลาตุลกอด ประชาชาติ ที่ได้เข้าศาสนาอิสลามที่ได้ตามนบีที่ดีที่สุดล้วนแล้วที่เกิดขึ้นในยุคนี้ เกิดขึ้นในเดือนนี้ เกิดขึ้นในค่ำคืนที่เราจะประสบพบเจออีกสิบอีกยี่สิบคืนหลังจากนี้ในช่วงสิบคืนสุดท้ายนั่นคือไลลาตุลกอด ทุกๆคำว่าพิเศษทุกๆคำว่าที่สุดเกิดขึ้นในเดือนนี้ วันนี้เป็นค่ำคืนแรกของเดือนรอมฎอนครับท่านพี่น้อง ค่ำคืนที่จะชี้ชะตาของเราว่า เราโคควรที่จะรับผลตอบแทนแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้เราหรือไม่ หรือการถือศีลอดของเราในเดือนนี้เป็นแค่เพียงความอดอยากความหิวโหยความกระหายน้ำเท่า การกระหายน้ำเท่านั้นฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์หยิบยื่นทุกอย่างให้กับเราผู้ที่จะเลือกได้ว่าเราสมควรที่จะเลือกสิ่งไหนนั่นคือตัวของเราเอง ตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่ข้างหน้าท่านพี่น้องแล้ว ค่ำคืนที่ดีที่สุด มุอญิซาตที่ดีที่สุดนบีที่ดีที่สุด เดือนที่ดีที่สุดบรรดาอามัลสุนนะต่างๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นในเดือนอื่นนอกจากเดือนนี้วันนี้มาประสบพบเจอกับท่านพี่น้องแล้วฉะนั้นเทสุดของเทสุด ได้มาประจบวันนี้คือค่ำคืนแรก ท่านพี่น้องครับ เราคือคนที่เลือก ทุกๆคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุดกับท่านพี่น้อง เราต้องการ บ้านที่สวยที่สุด เราต้องการภรรยาของเราที่มีรูปร่างหน้าตาที่งดงามสวยที่สุดเราต้องการโลกของเราเป็นโลกที่เก่งชาญฉลาดมีความสามารถมากที่สุด คำว่าที่สุดคือธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนต้องการที่จะขวนขวายและใฝ่หาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านพี่น้อง เราพอแล้วยัง เรารู้ค่าของมันแล้วยังนั่นคืออีกประเด็นหนึ่ง ความประเสริฐอีกอย่างนึงครับท่านพี่น้อง ตลอดระยะเวลาสิบ สิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาบางครั้งการทำผิดพลาดของเราที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำของเรา การฝ่าฝืนของเราไม่ว่าจะเป็นการฝ่าฝืนโดยกายวาจาหรือใจ การที่เราค่อนข้างที่จะเลยกับการทำอามัลอิบาดาตหรือว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติใช้บางทีเราอาจจะเพราะว่าเราอาจจะโทษว่านี้เป็นเพราะชัยฏอนมันร้าย ที่ทำการกระซิบกับสาบในหัวใจของเราจนเรานั้นเพลิดเพลินนะครับลุ่มหลงออกไปจากหนทางของอัลลอฮ์แต่วันนี้คำท่านพี่น้อง ไม่ใช่เฉพาะว่าเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดแต่ศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่เกิดขึ้นมาในหน้าประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลาม ศัตรูที่เคยเป็นโคแคนที่ทำให้ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบิดาของมวลมนุษยชาติต้องออกจากสวรรค์ ศัตรูที่มีชีวิตยืนยาวยาวนาน ในการที่จะล่อลวง ลูกหลานของนบีอาดัมเพื่อที่จะล้ม ลงไปหุ้มนรก ยะฮันนัมหรือว่านรกภูมิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศัตรูที่ไม่มีความหวังดีต่อเรา ศัตรูที่พร้อมที่จะทำลายเราศัตรูที่ไม่มีคำพูดของมันเชื่อได้ศัตรูที่พร้อมที่จะทำให้เรานั้นกลายเป็นเถ้าถ่านในวันกิยามะฮ์ในห้วงนรก นั่นคืออิบลิสชัยฏอนเช่นเดียวกันวันนี้เป็นโบนัสใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับมนุษยชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุมมะฮ์ของนบีมุฮัมมัด อัลลอฮ์ได้พันธนาการได้หลามอัชชัยฏอนเพื่อไม่ให้มันมากำเริบ ทำลายลูกหลานนบีอาดัมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนนี้ เช่นเช่นเดียวที่ท่านมีระบุในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซาจาอะรอมฎอนในบางสำนวนบางหะดีษได้บอกว่าอิซาจาอิซาดะคอละรอมฎอน ฟุติฮัตอับวาบุลญันนะห์วะกุลลิกอตอับวาบุลนาร วะซุฟฟิดัต เอาวะซุลลิซัตอัชชยาตีน ชัยฏอนนะครับ จะถูกพันธนาการในเดือนนี้ ฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องสู้ในตัวของเราณเวลานี้ก็คือการสู้ระวังนับสู้หรือว่าอารมณ์ไฟตามของเรา เพราะว่าชัยฏอนเทวมันพยายามที่จะทำให้เราลุ่มหลง ฝ่าฝืนต่อพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราลุ่มหลงกับดุนยาวันนี้มันได้ถูกพันธนาการตั้งแต่คืนแรกที่มีการประกาศว่ารอมฎอนได้เข้ามา ฉะนั้นครับวันนี้ท่านพี่น้อง อินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีนศัตรูตัวฉกาจที่ชัดเจนของเราได้ถูกล่ามโซ่ไว้แล้ว อัลลอฮ์ได้เปิดหนทางทุกๆทางให้คุณงามความดี ฟุติฮัตอับวาบุลญันนะห์ ไม่เฉพาะอัลลอฮ์ได้ล่ามโซ่รูปพัฒนาการชัยฏอนเท่านั้นแต่วันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดประตูทุกๆบานของสวงสวรรค์ วะกุลลิกอตอับวาบัลนารและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปิดทุกๆบานประตูของสวงนรก ของคุ้มนรก ฉะนั้นครับท่านพี่น้อง คำถามสั้นๆที่ผมต้องการที่จะบอกท่านพี่น้อง ในเวลาเดียวกันผมต้องการที่จะ ชุด จิตใต้สำนึกของผมเอง และท่านพี่น้องพร้อมๆกันก็คือว่า ทุกๆสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้เราณเวลานี้ มันพอแล้วหรือยังที่เราจะให้เดือนเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนรอมฎอน มันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ มันเป็นเพียงเดือนที่ทำให้เรายากหิวโหยกระนั้นหรือแค่นั้นหรือที่เราต้องการ มันช่างเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะขาดทุนกับใครหลายๆคนถ้าหากว่าเราแค่เพียงอดข้าวในยามยามค่ำคืนในในในช่วงกลางวัน และเรากลับใช้เวลาของเราในยามค่ำคืนนอนหลับทับซิด โดยที่ไม่พยายามที่จะขวนขวายไปบรรดาอิบาดะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนมันช่างเป็นเรื่องที่น่าขาดทุนและน่าเสียดายกับท่านพี่น้อง ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องฟาดิละห์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนเท่านั้นกับท่านพี่น้อง ยังมีบรรดาอิบาดะห์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในเดือนก่อนๆแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติใช้ มีให้เราทั้งหลายนั้นปฏิบัติเฉพาะในเดือนรอมฎอนเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการละหมาดไลการละหมาดอัตตะรอเวห์ การตะฮัจญุดการอ่านอัลกุรอาน ระวังอย่างยิ่งครับท่านพี่น้อง ว่าทุกๆการกระทำของเราทุกๆบรรดาอามัลอิบาดะห์ซุนนะห์ของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทวีคูณให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบั้นปลายหรือว่าช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เพราะว่าในสิบคืนสุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานคืนหนึ่ง ใครก็ตามที่ทำอามัลอิบาดาตคุณงามความดี ใครก็ตามที่ได้พยายามที่จะเอาตัวเองลุกขึ้นมาจากเตียง ใครก็ตามที่พยายามที่จะ ยืนขึ้นในช่วงค่ำคืนเพื่อไปเอาน้ำละหมาดที่มีความเย็นระเย็นระเลือกในวันนั้นในคืนนั้นใครก็ตามที่พยายามที่จะฟื้นตัวเอง ธรรมดาอามัลอิบาดาตควักตังตัวเองที่ตัวเองมีเพื่อจ่ายซะกาตหรือว่าซอดะกอฮ์ให้บุคคลที่ว่าเดือดร้อนมากกว่าตัวเอง อินชาอัลลอฮ์ การทวีคูณที่ไม่มีเทในในโลกจะทวีคูณถึงพันเท่าไม่มีครับท่านพี่น้อง เราฝากตังในธนาคารฝากตังในสหกรณ์ เราเอา สินทรัพย์ของเราไปขาย ผลกำไร บางทีอาจจะเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการลงทุนแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงทุนให้เราเพียงแค่เพียงคืนเดียว ได้เท่ากับ หนึ่งพัน ทวีคูณ จากสิ่งที่เราทำลองหาสักคนในทุนในดุนยานี้ครับท่านพี่น้องที่พร้อมที่จะให้มากว่าอัลลอฮ์ไม่มี ลองหาสักคนจากคนที่เป็นเศรษฐีณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีแสนล้านที่ต้องการที่จะให้ใครคนหนึ่งทำห้านให้กับเขาคนนั้นและหมอพ้นตอบแทนพ้นตอบแทนให้ถึงพันเท้าไม่มีครับท่านพี่น้อง แต่มันไม่ใช่ สิ่งที่ว่าเกินความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นครับท่านพี่น้อง วันนี้เป็นค่ำคืนแรก มันยังไม่สายไปที่เราจะตั้งความมุ่งมั่นของเราตั้งหัวใจของเราตั้งเจตนารมณ์ของเราเพื่อที่จะฟักไฟทำให้เดือนรอมฎอนปีนี้เป็นรอมฎอนที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมา พยายามที่จะอาซัม พยายามที่จะตั้งความตั้งใจให้กับตัวเองว่า ถ้าหากว่าปีก่อนๆเราได้ทำอิมาอามัลอิบาดะห์ได้ทำคุณงามความดีต่างๆนานาจงทำให้รอมฎอนปีนี้ดีกว่าปีก่อนๆถ้าหากว่าตัวตนของเราได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น ในปีก่อนๆในเดือนรอมฎอน จงใช้รอมฎอนปีนี้เป็นจุดสตาร์ท ทำให้เรากลายเป็นบุคคลที่ดีขึ้นในทุกๆวัน และจงให้วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน จงกลายเป็นวันสุดท้ายที่เราเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณงามความดีเต็มเปี่ยมไปด้วยการที่จะใช้อีกสิบเอ็ดเดือนที่หลังจากนี้เป็นบุคคลที่ดีกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่เราจะเป็นจะต้องตั้งเป้าหมายครับท่านพี่น้องห้ากระดาษมาสักอันหนึ่งลิสต์มาเลยว่าในปีนี้ในเดือนนี้ในสิบวันแรก ในช่วงยี่สิบวันในช่วงสามสิบวันสุดท้ายอะไรคืออามัลอิบาดะห์ที่เราจะทำที่มันทำให้เราดีว่ารอมฎอนจากปีที่ผ่านมา สิ่งที่สำคัญกับท่านพี่น้อง ในทุกๆสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบก็คืออะไรคือบทเรียนที่เราได้รับจากเดือนรอมฎอน วันนี้เป็นวันแรกมันยังไม่สายกับท่านพี่น้อง ยังไม่สายที่เราจะตั้งมั่นหัวใจของเรายังไม่สายที่เราจะตั้งเนียตของเราให้ดีเพราะทุกๆสิ่งทุกอย่างของการกระทำของโลกล้านนบีอาดัมสิ่งแรกที่จะเป็นตัววัดก็คือการตั้งเจตจำนงให้ดี ตั้งเนียตให้ดี เนียตอิคลาสว่าทุกๆการกระทำที่จะเกิดขึ้นวันนี้เราเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการนอนของเราในยามค่ำคืนเพื่อที่จะพักผ่อนให้เต็มเท ในการที่จะทำให้ตัวเองยกขึ้นมายามรุ่งเพื่อละหมาดตะฮัจญุดละหมาดซุบฮ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การถือศีลอดของเราด้วยความยากความกระหายน้ำแต่วันนี้เพราะเป็นบัญญัติชายเนียดให้ดีว่าเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราละหมาดตะเราะเวห์ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจากมิตรสหายของเราจะชวนเราไป กิจกรรมงานต่างๆงานรื่นเริงต่างๆในช่วงรอมฎอนเราบอกว่าหยุดก่อนวันนี้ขอใช้เวลาเพื่ออัลลอฮ์เนียดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราได้ใช้เวลา ในห่วงเวลานี้สอนลูกของเราอ่านอัลกุรอานพอทุกๆครั้งที่เราอ่านในเดือนนี้การทวีคูณมันก็เพิ่มขึ้นเนียดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิลลาฮิตะอาลา การที่เราได้เอาเงินของเราที่เราเก็บเป็นเสบียงไว้ใช้แต่มันเหลืออยู่ แบ่งมาเป็นสัดส่วนหนึ่งเพื่อมอบให้กับมัสยิดมอบให้กับคนมิสกีนมอบให้กับคนฟากีรคนที่จำเป็นมากกว่าเรา ลิลลาฮิตะอาลา การที่เราได้ทำอาหารอร่อยอร่อยเราเป็นคนที่พอจะมี เราแบ่งสัดส่วนของอาหารที่อร่อยอร่อยของเราให้กับเพื่อนบ้านของเราลิลลาฮิตะอาลา ทุกๆการกระทำของเราณเวลานี้อัลลอฮ์จะไม่ลืมแม้แค่เพียงการกระทำเดียว แต่สิ่งที่มันได้มากกว่านั้นที่ไม่มีเดือนอื่นๆสามารถที่จะมอบให้เราได้ก็คือการทวีคูณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ในเดือนนี้ ท่านพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้บอกไปไม่ว่าจะเป็นฟาดิลาตหรือว่าผลความประเสริฐของเดือนที่ดีที่สุดที่ได้เกิดขึ้นในเดือนนี้หรือว่าฟาดิลาตของบรรดาอิบาดะห์ต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เจาะจงให้กระทำในเดือนนี้ หรือว่าจะเป็นบรรดาอามัลอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มทวีคูณให้กับผู้ที่กระทำในเดือนนี้ลองหาสักเหตุผลหนึ่งว่า เราจะปล่อยให้เดือนนี้ผ่านพ้นเราไปโดยไม่เราไม่ชับช่วยมันไม่สร้างประโยชน์กับมันได้กระนั้นหรือ นี่คือสิ่งที่เป็นคำถามครับท่านพี่น้อง วันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกๆการแบ่งปันข้อมูล อาจจะเป็นเครื่องช่วยยั้งคิดช่วยเตือนสติให้กับตัวของผมหรือว่าท่านพี่น้องที่กำลังรับฟังหรือว่ารับชม Channel คำโต๊ะครู เพื่อว่า จะกลายเป็นวิทยาปัญญาหรือกลายเป็นเครื่องเตือนสติกับเราให้เราสามารถที่จะตักตวงคุณงามความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนอันประเสริฐที่กำลังเข้ามาที่เรากำลัง ประสบพบเจอณเวลานี้อินชาอัลลอฮ์กับท่านพี่น้อง หวังว่า อามัลอิบาดะห์ที่จะเกิดขึ้นในห่วงเวลาที่ดีที่สุด การอ่านการอ่านอัลกุรอานซึ่งเป็นมุอญิซาตที่ดีที่สุด การกล่าวศอลาวาตให้กับท่านนบีที่ดีที่สุด การที่เราละหมาดในห่วงเวลาหรือว่าเดือนที่ดีที่สุด การที่เราได้พยายามที่จะ หาค่ำคืนที่วิเศษที่สุดคือค่ำคืนในต้นคอด ขอให้ทุกๆอามัลอิบาดะห์ทุกๆการกระทำหรือว่าทุกๆเจตจำนงของเรา ได้ประสบพบเจอกับเป้าหมายให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานให้เราได้บรรลุกับเป้าหมายดังกล่าวและให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นช่วยปกป้องเรา จากบรรดาโรคภัยไข้เจ็บ หรือบรรดาสิ่งต่างๆนานา ที่มันจะเป็นอุปสรรคในการขัดขวางเราเพื่อที่จะ ทำให้อิบาดะห์ของเราไม่สมบูรณ์อินชาอัลลอฮ์ให้เราซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยปกป้องเราอัลลอฮุมะชิฟอันนามินัลบาลาวันบะวันวันบาลาวันฟะ วัลฟาชาวัลมุงกะรีวันวัตตะอูนวัลฟิตนีมาลายักชิฟูไกรุกอินชาอัลลอฮ์ครับท่านพี่น้อง ก็ขอกล่าวสลามนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมผู้เทแบ่งปันข้อมูลณเวลานี้ก็ขอมาอับท่านพี่น้องด้วยอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่ามีโอกาสในคราหน้าเราก็คงได้มีโอกาสมาพบประสบพบเจอกันอีกอินชาอัลลอฮ์ผมขอกล่าวการปิดในการพูดคุยแบ่งปันข้อมูล ในต้นรอมฎอนในวันนี้ด้วยการกล่าววะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์